เอ็ม อาร์ ไอ้ Subway เดี๋ยวเราจะไปที่ สี่บาท โอเค ก็คือไปโซเลโปกูแต่ว่าต้องเปลี่ยนที่วันแจมั่วไปหมดเลย ใต้ดิน ครับ
안내 말씀드리겠습니다. Technology.
ยาวอ่ะ ซูวอน transfer way out แต่ไม่ค่อยมีคนเลยนะ แต่ไม่ค่อยมีมนุษย์เลย รถบนถนนก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน รถ มันเลยเป็นน้องมีน้อย เรียนภาษาเกาหลีบ้างแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ก็จะมีค่ามัดจำคืนออกมา
ใช่
อ่าโอเคห้าร้อยวอน ตั๋วรถไฟฟ้าเอาเดี๋ยวจักรจันทร์ไปแล้ว <laughs> ตั๋วรถไฟฟ้าที่เนี่ย ค่ามัดจำห้าร้อยวอนเนาะ อืม